ใบตัดเหล็ก 4 นิ้ว HACHI กล้าท้าชนเจ้าใบตัดเรากล้ารับประกันตัดไว ตัดเยอะ ตัดทน ผลิตจากเม็ดทรายอลูมิเนียมคุณภาพสูง เสริมผลึกใยแก้ว เคลือบเรซินชนิดพิเศษ คมจัด บางเฉียบ ความเร็วรอบ 14,300 รอบต่อนาที มาตรฐานการผลิตจากรัสเซียท้าชนความเร็ว เมื่อใช้งานใบตัดเทียบกับใบตัดเหล็กแบรนด์เจ้าตลาด โดยการตัดวัสดุที่แตกต่างกันหนึ่งครั้ง ใครจะตัดได้เร็วกว่า ท้าชนความแกร่งเมื่อใช้งานใบตัดจนเหลือเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 5 เซนติเมตรใครจะตัดได้มากกว่า ใบตัดเหล็ก 4 นิ้ว HACHI รับประกันคุณภาพ ตัดไว ตัดเยอะ ตัดทน โคตรคมของแท้ ใบตัดเหล็ก 4 นิ้ว HACHI